ชื่อตัวเองโดยที่ไม่บอกชื่อ ถ้าพี่ทายไม่ได้ให้เลยร้อยหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ชื่อหนูเป็นยังไงครับ
เป็นขนม
ขนมเบื้อง
อันนี้คือพี่ไทยยัง
ยังยังยังเค้ก
ผิดสองพยางค์
สองพยางค์ชีสเค้ก
ผิด
พี่ให้เลยอันนี้
สองพยางค์กินมื้อเช้า
กายศาสตร์ป่ะครับ
เฮ้ยรู้แล้ว
ชื่อยากปะเนี่ย
ยากที่สุดในประเทศไทยละ
ไปพี่หน่อยได้ไหม
คนไทยแท้มีค่ามากสองพยางค์
Chat จี พี ที ได้ไหม
อ่ะลองดู
เดี๋ยวหนึ่ง
น่าจะมีไม่ถึงห้าคนในโลกใบนี้ที่ชื่อนี้
อะไรมีค่ามากกว่าเพชร
บางทีสิ่งที่มีค่ามากกว่าเพชรก็คือ เวลา
<laughs> อ่ะพี่ทายว่าหนูชื่อเวลา
ผิดค่ะ
นี่ครับ
เป็นสิ่งที่คนอาจจะอยากได้มากกว่าเงิน
ราคาขึ้น
ราคาอุ้ยแสดงว่ารู้
บอกเลยว่าชื่อนี้โหลมากสองพยางค์
อ๋อสองพยางค์ด้วย
คนชื่อนี้แบบจะสวยทุกคนค่ะ
ไปเฟิร์น
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไม
มีความแบบฝรั่งสิบเก้า
ซาร่า จอห์น สเตฟาน อ่าพี่ยอม พี่ยอมอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ นี่ครับร้อยหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ชนะ The Face Thailand All Star เออ รู้ยัง
กี่พยางค์ครับ
สองค่ะ พวก scientist อะไรเงี้ยค่ะ เป็นลูกครึ่งเกาหลีค่ะ
จอเซล
안녕하세요
โยพันนา
No
ไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ
ไม่เลยค่ะ
อ่ะ พี่ยอมครับเลยร้อยหนึ่ง
เริ่มต้นด้วยลอลิงสองพยางค์แต่ก็เป็นหนึ่งพยางค์ได้ด้วยเหมือนกัน
กี่พยางค์
สองค่ะ
โอเคใบ้พี่หน่อย
ตัวการ์ตูนค่ะ ฝั่งดิสนีย์
แล้วพี่ไม่ดูดิสนีย์ด้วย นี่ครับ
ไม่ใช่ เป็นเรื่องที่แบบว่า
อ่ามีตะเกียงอ้า จินนี่